สวัสดีครับ มาตามนัด by นัทคาร์ครับวันนี้มาพบพี่อึ่งอีกแล้วครับ วันนี้พี่อึ่งนะเอา Toyota Vellfire ครับคันนี้นะฮะสีขาวรถปี สองพันสิบ ครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะฮะเป็นตัวท็อปเลยคันนี้นะครับผมรถไม่เคยติดแก๊สรับประกันกันครับตลอดชีวิตให้เลยครับคันนี้นะฮะรถสวย body สวยมากๆเลยนะฮะคันนี้พี่เอิงเปิดไว้ไม่แพงไม่ถึงล้านครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับใครที่ต้องการหารถ วี ไอ พี วี ไอ พี อยู่มาครับคันนี้สวยๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอิงพามาดูนะฮะข้างประตูนะฮะก็จะมีกุญแจแบบ keyless นะฮะไว้ให้นะครับผมคันนี้นะฮะ กุญแจสำรองครบคู่มือการใช้งานครบครับผมคันนี้ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นครับถือว่าใช้ไม่เยอะนะสภาพเบาะสวยมากครับดูครับทรงเบาะไม่ทรุดไม่ยุบนะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม cold start park sensor ระบบกันร้อนฟรีครับหน้าจอเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอของ Kenwood นะฮะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วเกียร์เป็นระบบเกียร์แบบออโต้นะฮะเกียร์นี่สามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะฮะระบบอุณหภูมินะของแอร์ครับนะแยกซ้ายและขวาด้านบนหลังคาครับก็จะมี moonroof นะครับผมเปิดรับลมได้ครับผมเดี๋ยวมาดูนะฮะ ห้อง วี ไอ พี กันบ้างครับรถ วี ไอ พี วี ไอ พี แบบนี้นี่ประตูสไลด์สองด้านครับผม ดูความงามเลยครับคันนี้นะฮะภายในเบาะโอ้โหสวยมากครับคันนี้เหนือความบรรยายครับต้องเห็นของจริงครับแล้วจะบอกว่าสวยจริงๆสวยเหมือนกับยืนดูด้วยตัวเองเลยคันนี้นะครับผมด้านบนหลังคาเนี่ยลูกค้าเก่านะครับเปลี่ยนซีลยางนะครับเพื่อไม่ให้รั่วนะครับผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับคันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าท่อนกลางนะครับผมนี่คือเปลี่ยนซีลเปลี่ยนขอบมุ้งขอบยางนะของกระจกครับผมเพราะว่ารถเนี่ยมันนานหลายปีละลูกค้าครับเปลี่ยนให้เลยฤดูฝนนี้การันตีว่าไม่รั่วแน่นอนครับผมเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูด้านท้ายครับมาตามมาเลยครับ ด้านท้ายนะฮะนี่ครับมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะฮะหน้าหลังนะครับผม Vellfire ครับ สองจุดสี่ วี นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายขึ้นมาครับด้านท้ายเปิดมาเรียบร้อยนะฮะหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับนะฮะหัวน็อตได้เดิมๆนะฮะขอบยางไม่ฉีกไม่ขาดนะฮะรอยซีลรอยแนวยาครับได้เดิมๆ standard ครับนี่หัวหมอนยังอยู่ครบเลยครับหัวหมอนแถวที่สามนะฮะยังอยู่ครบครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับฝาท้ายนะฮะฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าสติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นยังอยู่แปะอยู่ครบครับผมคันนี้รถสวยเลยนะครับผมและที่สำคัญครับพี่อึ่งการันตีให้ตลอดชีวิตครับว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับผมเดี๋ยวพาพี่อึ่งพาไปดู ฝากระโปรงด้านหน้ากับห้องเครื่องครับ เอาละครับตอนนี้เป็นเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเรียบร้อยนี่ครับสติ๊กเกอร์โอ้ยนี่ครับเดิมๆภาษาญี่ปุ่นครับยังอยู่ครบทุกตัวครับผมหัวน็อตแก้มไม่แกะไม่ถอดนะฮะได้ standard ได้เดิมๆคานหน้าเดิมๆแบตเตอรี่ใหม่ๆห้องเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเครื่องไม่มีสะดุดนะครับผมคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีก่อนออกรถอีกต่างหากครับผมมาดูฝากระโปรงครับได้เดิมๆครับฝากระโปรงปั๊มคำว่าโตโยต้าสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบทุกตัวรถสวยครับคันนี้ครับใครที่ต้องการรถสวยราคาไม่ถึงล้านผ่อนสบายๆนะฮะได้รถ วี ไอ พี ซื้อสดซื้อจัดผมมีเล่มให้ดูทันทีครับผมคันนี้มาครับที่เต็นท์นัทคาร์ครับผมวันนี้พี่ลาไปก่อนแล้วกันครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ